สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ ชาวยูทูบสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ พบพ้อกับพากินพาแอ่ว
สวัสดีครับ
มื้อนี้พ่อใหญ่อ้วนเลิกงานมาพี่น้อง ซื้อเนื้อมาจุ จุในแบบสไตล์พากินพาแอ่วคิดอยากเนาะค่ะเนาะ จุแบบว่า
จิ้มจุ่ม
แจ่วขมๆ แล้วก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะ เนื้อพ่อใหญ่อ้วนซื้อมาแกงอ่อม แกงอ่อมแบบเหนือ ตอนนี้แม่บ้านอยากกินแบบว่าลวกจิ้มเนาะจ้ะเนาะ
ทีแรกบอกว่าจะกินดิบอยู่บ่จักอะ
แหะ บ่กล้ากิน <laughs> ขอโทษขออภัย มันช่วงสถานการณ์แบบนี้เนาะ สิจุแบบลวก เตรียมเรียบร้อย แจ่ว แจ่วแบบขมแป๊ตาย สิจุแบบกึ่งจุ กึ่งจิ้มแจ่วบ่อ้ายบ่ สอง เขาเอิ้นหยังอะ two in one บ่
ลวกจิ้ม
เออ แล้วแต่เนาะ คิดอยาก
ครับ ครับ
พ่อใหญ่อ้วนเฮ็ดน้ำจิ้มให้แบบแซ่บมาก ส่วนพ่อใหญ่อ้วนก็แกงอ่อมเด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ขออนุญาตตอกไข่ก่อนแป๊บหนึ่ง ป๊าด พ่อใหญ่อ้วนนะ เตรียมพร้อม
อ่ะ จัดไป น้ำเก๊กฮวย
เดี๋ยวรอหม้อเดือดก่อนเนาะค่ะเนาะ ป๊าด น้ำเก๊กฮวยเฮียงลองซอง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม้อแกงอ่อมพ่อใหญ่อ้วน แกงอ่อมเนื้อ ใส่อิหยังนะอ้าย
ฟ้าคาโจร
อิหยังฟ้าคาโจร
ฟ้าทะลายโจร
ใส่มันขม
โอ้โห ต้มลองเลยกะ
คนดูอ้าย คนเบิ่ง
มันต้องไปเรื่อย
ๆ คนเบิ่งให้เบิ่งแหน่ โอ้
ถ้าไปเร็วบ่ได้เดี๋ยวมันจะอืด
แกงอ่อมพ่อใหญ่อ้วนจะแซ่บ
เดี๋ยวรอน้ำแห้งกับสุกพอดีไง เอามะเขือพลอยอ้อยหน่อยนึง แล้วแต่ใผจะมักบ่มักนะครับเนาะ
เอาในระหว่างที่รอก็มากินลวกจิ้ม
ครับ จัดไป
ตับเลยบ่ หม้อจิ้มจุ่มลวกจิ้มเพิ่น น้ำเก๊กฮวยเฮียงลองซอง ว่า โอ้ เตะเข้าโกมับ อันผักแควเลื่อย หม้อเดือดปุ๊บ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 
สำหรับคลิปนี้ก็ใผอยากกินแกงอ่อมก็มากินด้วยกันเด้อครับ ฝนก็ตกสิสิสิ
กินฮ้อนๆ ว่าติ โอ้ บ่วางแก้วเลย
น้ำมันฮ้อนนะครับ
ในระหว่างที่รอแกงอ่อม
<laughs>
พ่อใหญ่อ้วนก็จัด สิว่าอันจิ้มจุ่ม สิว่าซอยจุ๊ แล้วแต่สิเอิ้นเนาะพี่น้องเนาะ คิดอยากแบบนี้นะจ๊ะเนาะ ก็เลยเฮ็ดแบบนี้
ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกๆ คนที่เข้ามาดู เข้ามาคอมเมนต์เด้อครับ ผมมีเวลาผมก็จะเข้าไปดู เข้าไปตอบคอมเมนต์ทุกๆ คนนั่นแหละ ขอบคุณจะนักเด้อครับ
น้ำจิ้มขมๆ
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อครับผม สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ